เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาสถาบันคุณภาพวิชาการ พว.ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2565-2567 โดย ดร.จิรพันธ์ พิมพันธ์ นะคะ นายกสมาคมสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว.โดย ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารสถาบันคุณภาพวิชาการ พว.และดร.พีรศักดิ์ รัตนะนะคะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมเอกชน กช.ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ที่จะช่วยให้เรียนรู้อย่างมีความสุข และพัฒนาความรู้ได้เต็มตามศักยภาพ และผู้เรียนนะคะ สามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างสร้างสรรค์ สร้างแนวคิดให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ พร้อมตั้งเป้านะคะ ไม่เกิน 5 เดือนจะสามารถเปลี่ยนผู้เรียนให้เป็นนวัตกรที่สร้างนวัตกรรมได้อย่างแน่นอน
จุดมุ่งหมายวันนี้คืออยากจะให้ สมาคม นะทุกสมาคมของเอกชนนะคะ มารวมกันแล้วก็ให้ไปมารวมกับพว.เพราะพว.นี้เป็น เรียกว่าสถานที่เกี่ยวกับการศึกษาเป็นเลิศ นะคะเป็นเลิศเพราะว่า ช่วยทุกแห่งไม่ว่าศาสนาจะเป็นคริสต์ พุทธคริสต์อิสลามช่วยหมดนะคะก็เลยทำให้ เราจัดวันนี้ขึ้นจุดมุ่งหมายคือต้องการให้การศึกษาของไทยเนี่ย ก้าวหน้า กว่าประเทศใกล้เคียงค่ะเริ่มต่อยอดไปแน่นอนค่ะผู้ที่มาวันนี้ก็หัวหน้าเป็นประธานสมาคมนะคะเป็นนายกสมาคมหลายสมาคมนะคะท่านอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นนายกสมาคมหลายท่านนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเลขาธิการของเราเนี่ยนะคะ ท่านมีโอกาสไปโรงเรียนไหนท่านต้องไปส่งเสริมแน่ๆนะคะและไม่แน่อาจจะประชุมรวมเป็นภาคเป็นหมู่อะไรก็ได้นะคะ ที่จะทำให้รู้สึกว่าการศึกษาของเราไม่ใช่นิ่งแค่นี้ ต้องก้าวต่อไปอีกและที่สำคัญยิ่งพว.เนี่ยมี หลายอย่างนะคะมีคู่มือมีสื่อมีอะไรต่ออะไรให้เรา อันนี้ทำให้เราก้าวไปเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่อง ที่ดีสำหรับวันนี้นะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับทางโรงเรียนเอกชนในสังกัดของสช.ทุกโรงด้วยก่อนเป็นอันดับแรกว่าที่ผ่านมาในโรงเรียนเอกชนเนี่ยถือเป็นกำลังสำคัญในการช่วยรัฐในการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดีมากนะครับจากเหมือนที่ผมได้คุยไปเมื่อสักครู่นะครับว่าคุณภาพการศึกษาของเราเนี่ยในระดับประถมศึกษานี่นะครับก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศเนี่ยเป็น นะครับทุกกลุ่มสาระวิชานะครับ ในส่วนของเพราะฉะนั้นแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับว่าในการพัฒนาคุณภาพเนี่ยของเราเนี่ยจะไม่หยุดอยู่กับที่นะครับเราต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไป ในส่วนของ ความร่วมมือ MOU ระหว่างพว.กับ สภาการศึกษาเอกชนในคราวนี้นะครับที่จะขยายผลไปสู่โรงเรียนต่างๆเนี่ย ในส่วนของเครือข่ายในการพัฒนานะครับของเราเนี่ยมันจะมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ถ้าในภาครัฐอย่างเช่นพวกสสวทนะครับแต่ส่วนในภาคเอกชนเครือข่ายที่สำคัญของเราตอนนี้ก็คือ สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.และก็อาจจะมี เครือข่ายอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่จะเริ่มต้นนะครับในการที่จะพัฒนาที่โรงเรียนของเรานะครับก็จะในหลายๆโรงไม่ว่าจะโรงศาสตร์นะครับที่อยุธยาและโรงเรียนอื่นๆที่มีความสมัครใจซึ่งผมคิดว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับที่จะมีการประชุมหารือกับผู้บริหารโรงเรียนนะครับเราก็จะเชิญชวนนะครับโรงเรียนต่างๆนะครับที่มีความสนใจในการที่จะเข้าร่วม โครงการกับเราเพราะคิดว่าเรื่องการพัฒนาคุณครูพัฒนาการจัดการเรียนสอนของคุณครูยังเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นมากว่าก็จะมีโรงเรียนนะครับที่สนใจในการที่จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนกับโครงการนี้นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทางพว.เองนะครับก็ได้ไปส่งเสริมและพัฒนานะครับโรงเรียนในหลายๆโรงแล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือระหว่างพว.ก็สามารถที่จะขยายผลไปสู่โรงเรียนต่างๆได้อีกครับแล้วก็คิดว่าในปีการศึกษา 2565 ที่จะถึงนี้นะครับผมคิดว่าเราก็จะสามารถที่จะมีโรงเรียนที่จะนำร่องในหลายๆโรงเรียนครับ อันนี้เนี่ยโรงเรียนเอกชนหลาย ก็ได้จัดการศึกษาแบบ Active Learning แล้วนะครับหัวใจสำคัญผมคิดว่าการเรื่องของ Active Learning คือจะทำอย่างไรที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ผ่านการปฏิบัตินะครับให้เขารู้จักได้คิดวิเคราะห์ ได้นะครับแล้วก็ให้เขามีทักษะความสามารถด้านต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับในหลายโรงเรียนเราก็จัดได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าจะต้องยกระดับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขยายผลไปให้ได้หลายโรงเรียนนะครับมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในการที่ทางพว.กับโรงเรียนที่จะมีการจัดฝึกอบรมครูแล้วก็จะมีการติดตามประเมินผลแล้วก็ให้โคชชิ่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับจะทำให้โครงการนี้จะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
อ๋อ คือโรงเรียนไม่ว่าโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนเอกชนเนี่ยก็เป็นเยาวชนไทย ทุกคนนะที่เรียนอยู่ในโรงเรียนทุกสังกัดนะครับแต่ว่าในโรงเรียนเอกชนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้และพ่อแม่เนี่ยได้ตัดสินใจที่อยากมาเรียนในโรงเรียนของภาคเอกชนเพราะโรงเรียนภาคเอกชนเองเนื่องจากว่ามีผู้ปกครองที่มีศักยภาพมากนะคาดหวังในโรงเรียน นะว่าที่จะยกระดับคุณภาพ นะ ของลูกหลานเขาได้เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ในขณะที่ ทั้งกฎหมายแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็ดีนะฮะที่มาเน้นในเรื่อง Active Learning ที่จะพลิกโฉมคุณภาพของผู้เรียนเนี่ยไปสู่การสร้างนวัตกรรมได้ให้เด็กผู้เรียนเป็นกลายเป็นนวัตกรได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่ทางสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการเนี่ยได้พัฒนาเรื่องนี้มายาว นะครับก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือและมีความพร้อมนะฮะมีวิทยากรเนี่ยมากกว่า 200 คนนะฮะที่จะเข้ามาช่วยก็เลย มีความเห็นตรงกันในโอกาสนี้นะที่ว่าจะมาช่วยยกระดับนะคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นเพื่อไปสู่ของการแข่งขันในระดับนานาประเทศนะครับกับโรงเรียนเอกชนนะซึ่งมีพื้นฐานในด้าน Active Learning ที่ดีอยู่แล้วนะครับก็คงทำได้ ง่ายขึ้นนะใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนของนักเรียนทุกคนนะครับนะฮะเรายึดเด็กเป็นที่ตั้งเลยนะครับนะฮะ นอกจากเรียนเอกชนก็จะทำให้ในทุกภาคส่วนนะฮะที่มีความต้องการในเรื่องนี้นะครับก็คิดว่าคือทุกโรงเรียนนะฮะต้องมีเดินมาในทิศทางนี้เท่านั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นทิศทางที่สามารถทำให้เกิดผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์เป็นความรู้ที่จับต้องได้นะฮะเป็นนวัตกรรมที่มันเลยคะแนนเลยการสอบนะเลยห้องเรียนไปนะซึ่งเชื่อว่าผู้ปกครองทั้งประเทศก็คาดหวังสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนก็ต้องเดินมา ในทางนี้นะครับจะช้าจะเร็วก็ต้องมาต้องเดินนะฮะเพราะว่ามันเป็นสากลนะ <laughs> มันไม่ใช่เราทำมาขึ้นมาเฉพาะส่วนนะฮะในความเป็นสากลจริงๆอ่ะมันเดินมาแบบนี้นะเพียงแต่ว่า เรามีวิธีการที่ลุ่มลึกขึ้นนะฮะให้เหนือกว่าประเทศอื่นๆได้ครับนั่นเองครับเหมาะมากครับโดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนนี้เหมาะมากเพราะว่าทั้งผู้บริหารและครูเนี่ยเขามีความคาดหวังแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะฮะได้อย่างรวดเร็วนะฮะและทุกคนก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นเพราะว่าโรงเรียนเอกชนนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าผู้ปกครองยอมเสียค่าเล่าเรียนนะฮะมาเรียนเพราะฉะนั้นเอกชนเองก็มีความคาดหวังมีความมุ่งมั่นที่จะให้ผลตอบรับให้กับเด็กเนี่ยได้อย่างเกินคุ้มมาว่างั้นเถอะ <laughs> เกินคุ้มมาที่ผู้ปกครองคาดหวังนะครับ